ความรู้สึกแบบปั่นไฟเก้าเก้าและฆาตกรอุ้มไปแขวน เดี๋ยวผ่านบอสนี้เดี๋ยวผมขอพักแล้ว รู้สึกเหนื่อยกับเกมนี้แล้วกัน save สิบเอ็ดตายสี่ เอ้ย ตายสิบสี่เฮ้ย คุณจำอะไรแม่นขนาดนั้น ผมต้องขึ้นไว้ได้แบบด้านขวาปะว่าตายเท่าไหร่ มา เราไปปั่นไฟเครื่องกันต่อครับ ผมกำลังดูอยู่ว่าจริงๆแล้วเราควรเข้าไปปั่นเลยไหม โอ้ยยิงไม่โดน เพราะว่าเนี่ยมันชอบสปอนบนหัวอะ นั่นน่ะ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 นั่น โดนมาไม่รู้ยิงไว้ก่อน ยิงเข้าไป อืม เว้ย มันสุ่มสปอนน่ะไอ้พวกเนี้ย ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ครับ เครื่องแรกผ่านไป ข้างหลังเสียงเท้า โอ้โห กำลังจะบอกว่าเสียงเท้าเต็มเลย เครื่องสองครับ แล้วก็ต้องข้ามไปเก็บ herb ด้วย อุ้ย อะไรอ่ะ
หืมอะไรวะน่ะ
เวเข้ามาเจอของดีพอดี โอ้ย
ติดคาถาอีกแก
ติดเชื้ออีก
อ๋อติด
พาราติด
โอ้โห
เอ้ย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 
ยอดเจ๊เจ๊ตายยาก
<laughs> อุ้ย
ตายยาก
มันเยอะอ่ะ เราควรทำไงวะเว
เยอะ
ฮะ
มันเยอะอ่ะ
พี่เห็นปืนที่มีกระสุนน้อยๆปะ
อะไรลูกซองอ่ะนะ
ปืนยาวๆอ่ะ
โป้งอ่ะ นัดแบบโป้งเดียว โอ้ย
อุ๊ยอีกแล้ว
อะไรอ่ะเราเราเราเดินเหยียบมีดเหรอ
อืม โดน monster จิกจากบนหัว ต้องวิ่งเดียวเดี๋ยววะ เออ นี่ เฮ้ยเขามี herb อีกอันนึง ข้างหลังดูเหมือนจะเยอะ อู herb เต็มเลยอะ combine สามมันเลยได้ปะเปลือง
ได้ได้คอยประสานวันได้เป็นยาเป็นยาสุดยอด
ก็เปลืองอะเดี๋ยว
ไม่ถ้าใช้สองอะเปลืองกว่าสามแต่ถ้าใช้เขียวกับแดงอะจะคุ้ม
เฮ้ย
โอ้ย
ยาเขียวที่คุ้มคือผสมกับแดงกับผสมสามัญ
อุ๊ย
กูจะตายแล้ว ไม่แต่มันโหมด hard เราผสมสามอันเพื่ออะไรวะ เงียบ เพราะไงก็ตาย ตายง่ายอยู่ดี ไม่ใช่ตายยากอะนะ ตายง่าย เหลือเครื่องเดียว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
พี่เก็บกดมาจากไหนเนี่ย
ตอนเราเปิดตอนเราเปิดเสร็จมันยังออกมาอีกเยอะนี่
เออเดี๋ยวหมาหน่อยข้างหลังนะ นี่นี่มันจะออกตรงนี้เยอะสองตัว
On!
นี่ไงเออ
โอ้โห double kill
Come on โอ้โห come on come on เต็มหัวกูเลย
โอ้โหจึก
ตรงนี้ทางตันกูเดินมาทำไม โอ้ย อุ้ยแดงอีกแล้ว <laughs> แดงอีกแล้ว
โลกแห้งแล้ว พี่ต้องจูตลอดแล้วตอนเนี้ย
ที่ต้อง
ตายยากเหรอ ตายยากเหรอ แล้วเราต้องไปไหนอะเรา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 
ออกออกปะต้องออก
เราเปิดครบแล้วอะ เหรอเฮ้ย
ใช่ใช่เขา ตายอยาก
เออ นี่ออกออกออก
เฮ้ยเจ้า
ตายอยาก
<laughs>
อุ้ย เฟส
กูกลับไป save แล้ว
เซฟเปิด
เออ
เซฟเปิด
อ้าว
อุ้ย
เอาเข้า cutscene ไปดิ
Enjoy that.
น่าเกลียดมากเลยฟาร์มมาขนาดนี้ <laughs> หมดเกลี้ยง <laughs> นี่ไม่บอสเลยนะ
แล้วว่าสปอนมา แน่นอนเนี่ย
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
คาร์ลอสนี่จิว
เนี่ยมันบอกว่า
อันนี้
restore ให้แล้ว
Up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices.
Right. I think I know the building.
เห็นไหมคุณซุยบอกตัวเดียวกันตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวใหญ่ พี่ก็ว่ามันตัว เดียวกันนะเว้ย
Not your partner.
อ่ะความคิดพี่เปลี่ยนละ
ไปที่ศูนย์ควบคุมรถไฟ
ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรมา spawn แน่ๆเลย ขากลับเนี่ยอันตรายสุดๆแล้ว
เราผ่านตัวน่าเกลียดขนาดนั้นมาแล้วกลัวอะไรวะพี่ของก็ยังเหลืออีก
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห ฟัก
กา
ไป
อุ้ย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 
อุ้ย มันเข้ามาได้ไหมมันเข้ามาเป็นไหม
ต่อยกูแล้วต่อยกูแล้ว
มันไม่ตามมันไม่ตามมันลอกตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวดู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 
เฮ้ยมันพังมันต้องพังออกมาดิ อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
ย้าย
พี่แล้วพี่จะลงยังไง
มันไม่เข้าห้อง save ไม่ใช่หรอเขาบอกมา
มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว
มันไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้า ห้องนี้มีพีมีพระมีพระ
<laughs>
ไรไอ้โล้น เราเล่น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 
เราต้องนี่เหรอตาย
ก็ต้องยิงให้มันติดตันน่ะ
ตายอยากไปเหรอ
ต้องตายยาก
นั่นเด็กเราต้องตายยากผ่านไปให้ได้ ไปยังไง
save ก่อนไหม
save สมัยไว้ไม่ทันทำอะไร
save แล้วก็ตายยาก
เอ้า
ไปอะ
เราจุกไงอะ เอามาแค่นี้เหรอ
วิ่งทะลุตัวมันวิ่งทะลุตัวมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เมื่อกี้มันต่อยโดนไปน่ะ
ไม่โดนไม่โดนเข้ามาก่อน เฮ้ยน่ากลัวสัตว์ What the fuck ไปเลยป่ะเวไปเลยปะ
ตึงแม่งมาเลยอ่ะ
มันมันมันน่าจะเหมือนไอเนี่ยเหมือนภาคสองตัวที่เราฆ่าไม่ได้อะคือมีแค่สองวิธีคือหนีกับ กับยิงให้มันอยู่นิ่งๆ
ยิงให้มันติดตัน
เฮ้ยระเบิดนี่หว่านี่ไง อืม เฮ้ยอะไรอะ
อะไร ฮะ
Supply case
อะไรอ่ะ
ไม่อย่าบอกนะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันล้มแล้ว
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเปิดดีก่อน
เปิดกาชาเปิดกาชา
แต่แด rocket launcher อะไรอ่ะ
ที่เก็บ
เฮ้ยแม็
อ๋อ
กระสุน
กแม็กแข่งกัน
magazine
โอ้โหไม่ใช่ปืนพกกันมั้งบางที
ปืนกูอย่างยาว
โอ้สามสิบสามนัด
ไปไป
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับ อย่านะอย่านะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นนะแอคท่าไปก่อนแอคท่า superhero landing ไปก่อน
<laughs>
ไปละจ้าไปละจ้า
เราฆ่ามันได้ป่าวะ
ไม่ได้ เหมือนเป็นบอสงี้ ก็ก็เหมือนภาคที่แล้วอ่ะตัวชื่อตัวอะไรนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้ทางซ้ายหายไปไหนหมดวะ
มิสเตอร์เอ็กอะ
เจอตัวเยี่ยเมื่อกี้แม่งหนีหมดละ
ภาคที่แล้ว Mister X ก็คือไล่เราทั้งเกมแต่ว่าไปสู้อีกทีตอนท้ายเกม โอ้โหอะไรเนี่ยไม่มีอะไรให้ยิงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะผมวิ่งเสียงอะไรข้างหลังบอกพี่ไอ้
โอ้ เดี๋ยวโอ้ย
โอ้โอ้เหี้ย
ได้ยินยังไงเสียงหลังหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ตายอยาก
โอ้โอ้
ย เอากูตายตรงนี้เลย แสดงว่าระเบิดกับไอ้นี่น่าจะประสิทธิภาพเท่ากัน อุ้ยมึงเอาปืนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นกับมันนี่นี่ผมจุกเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเออเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสองที่
เจ็ดสิบสอง
ของอะไรวะ
เจ็ดสิบสองไอ้หนุ่มโอ้เจ็ดสิบ
อุ้ย
เจ็ดสิบสอง
เฮ้ยขอเจ็ดสองก่อนโอ้ยโอ้ย
แปด
เมื่อกี้ฮาว่ะเจ็ดสิบสองอ่ะ
เจ็ดสองอะไรวะพี่
ระเบิดได้แหละลูกเดียวแล้วก็ แล้วก็ค่อยวิ่งเหมือนเดิม
ไอพี่ดันไปให้ save ตรงตี
แม่ง drop กล่อง supply มันตลกว่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราไม่สู้เลยเราก็ไม่ได้กล่องนี้ถูกปะ
นั่นสิ
ใช่
เกมมัน โหดร้ายจังวะ
ให้เรามันกับคนคนคนอยากคนอยากไฟ
คุณเล่นเคยเล่นโดดโดนไหมเนี่ยมองหลังสิ
เหี้ยเติร์ด โอ้โห อย่างเงี้ยนะ
เออ
กูตายก่อนข้างหลังอ่ะ
มองไฟมองไฟ
ไหนอ่ะ
น่ะเห็นไฟน่ะวิวอวิวอน่ะ
โอ้โหหลังเข้าแล้วเนี่ยมองไฟ เพราะมัน spawn มาเลยนี่หว่าเห็นปะ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ได้ยินเสียงปะ
ใช่
ได้ยิน
โอเค รอด
That thing is still alive! It's after me!
อ๋อคือมัน spawn มาด้านหลังเลยนี่หว่าเมื่อกี้
Run! Come back to the station!
โอเคกับ station
Not until I get traffic control online.
ไม่ เดี๋ยว กว่าจะเปิดระบบจราจรได้
กลับไปไปที่ตรง
นี่อยากไปตรงเนี้ย subway ใช่ไหมมันให้ไปตรงนี้ปะเนี่ย
subway โอเค ก่อนนะ
subway control room
ไปที่รถไฟก่อนไปที่รถไฟก่อนเพราะมันไม่เขียนว่า
ผมจะไปตรงนู้นก่อน
subway subway ออนไลน์
ผมเรียนมาผมไปตรงนู้นก่อน
โอ้ยซอมบี้เยอะเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห โอ้โห ต่อยกูสองที โอ้ย
ตายอ่ะ
กูโดนผีกัดอีกทีตาย
โอ้โห
เฮ้ยอ้าว
เอาโดนต่อยเหรอ บ้าบอ ที่สุด
Standard Weapon ไม่มีผลกับไอ้ไอ้สิ่งมีชีวิตหานี่เพราะฉะนั้นวิ่งหนีซะนี่คือคำอธิบาย
ระเบิดระเบิดอย่างเดียวช่วยคุณได้
ลองทีเผื่อได้ supply อีกทีนึงไหนมา มายัง เออ
นี่ไงโดดมาอย่าง
เจ็ดสิบสอง เอ้ย
อันนี้ไม่ใช่
ผมว่าเจ็ดสิบสอง อืม
ยิงยิงยิง
มาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ เอ้าไปไหนวะ
มันโดนระเบิดไงเมื่อกี้
อะไร
เอ้ยอ่ะ
เอ้ยอย่าวะ
การตายทำให้ผมเก่งขึ้น
ไออาร์ม
เจอตัวเมื่อกี้เชี่ยวชาญในท่านี้
<laughs> เนี่ยเจอผมเจ็บสองปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเลยเจ็บสองเจ็บสอง
หนึ่งสองไปที่ออฟฟิศป่ะไปที่ออฟฟิศของซับเวย์
ชัวร์ ใช่มันต้องไปออฟฟิศตรงนู้นน่ะไอ้ร้านโดนัทอ่ะ
ไอตรงที่ควบคุมอ่ะเออ
โอ้
แสดงว่าเราต้องผ่านไอ้ตัวเฮี้ยนั่นอีกแล้ว
เชี่ยไปอย่างยากเลยเขาบอกกล่อง
ใช่
drop ด้วยเมื่อกี้ใช่เหรอไหนวิ่งกลับไปดูดิเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
โอ้ย
ต่อยกูก่อนเลยโอ้โห
เอ้ยวิ่ง เออ ไอ้เหี้ยมึงใส่
ไหนกล่องอ่ะ กล่อง drop จริงเหรอ
แต่ว่ามันจะมันจะโผล่มาตอนแรก
ซ้าย
มาไงวะอ๋อนี่
นี่ไง
<laughs>
เจ็ดสอง
นี่เฮ้ยทำไมหลบไม่ได้อ่ะแดดอ่ะเอ้ยเหี้ยแค่ไปแล้วครับ
เออ โอเค
มองหลังมองหลัง ดูเดินดูเดิน หลังก็เข้าหน้าก็มา จะพับพับ จะพับเออ
โอ้โห
โอ้โห
แม่งต่อยทั้งคนทั้งซอมบี้เลย
ก่อนร้องเหอะ
หลบมุมหลบมุมหลบมุมโอ้
อ้าว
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 อ้าวเราเราเรากากเกินไปเหรอมันเลย <laughs> ไม่มาแล้ว
เออมันมันเห็นว่าเราตาย
นี่ไงสัตว์ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
ต่อยโอ้ ต่อยกูเต็มหน้าเลย
เราว่าน่าจะโดนชนก่อนรอบแรก
ไม่หลบไม่ได้อ่ะ อุ้ยจ้ะหลบได้ อ๋อ
โอ้
เนี่ยเหมือนแม่งโดนทีเดียวตายไม่ได้โดนสองที
โห
ไม่บ่นเลย
โอ้ทีแรกหลบยังไงวะ เล็งหัว อืม อืม อ่ะ เด็กเอ็ก
เห็นมุม โอ้มึงหลบมึงเยอะมาได้ไงวะมึงมาฮัลโหล
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไร มึงขายมึงขาย
เฮ้ย
เอ้ย
มันบินขึ้นไปเหรอ
มันกระโดด
เชี่ยอะไรเนี่ย
ยี่เหมือนแบบ
ลงมาโดน
บินขึ้นไปอ่ะ เนี่ยหลบไม่ได้ที่กดไม่ถูกสักทีอะจังหวะแรกอะ
คือพี่ไอออกมาพี่ไอต้องโยนระเบิดเลยไปเชื่อผม
โยนเลยโดนไม่โดนช่างมันอ่ะ อุ้ย
โอ้ย
เออ
เต็มหน้าวะ
ไหนกล่อง
ไหนกล่องอะ
ไหนก็
ไม่มีกล่อง
ไม่มี
ไม่มีแสดงว่าตอนแรกเพราะตอนแรกไม่ตอนแรกผมไม่เห็นด้วยตอนแรกที่เขาบอกมีกล่อง
แสดงว่ากล่องอยู่ตรงนู้นนะเด็
drop
ก็ถ้าเขาบอกมี
ไม่งั้นเราเราโยนสามลูกเราฟาร์มสามกล่องเลยนะแสดงว่ามันให้แบบกล่องละช่วงป่ะ
อ่ะถ้ามีกล่องก็ต้องมีตรงเนี้ยเนี่ย เออนี่น่าจะปีนบันไดได้ ไม่เห็นมีเลยกล่องโอ้โม่สวยหมด
มี
เออถ้าเราขึ้นบันไดมันจะกระโดดเหาะตามมาหรือมันจะปีนบันไดวะ
เฮ้ยบินมาเลยบินมาดักหน้าคุณเนี่ย
สรุประเบิดเกมนี้ไม่ได้มีไว้เคลียร์มอนใช่ไหม
อืม
เชียร์บอสอย่างเดียว
ไว้ stun เนเมซิสนั่นแหละ โอ้
โอ้โห
ย
เย็ดแมม
ไปห้องข้างหน้าได้นี่
ขอร้อง
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยหายห่วงใช่เลย
ปลอดภัยก็เหี้ย
ใช่เหรอห้องนี้ไม่ใช่ห้อง save อีกควาย
งั้นก็วิ่งมามองหลัง step เดิม
ไม่มองแล้ว
มองหลัง
เปิดประตูดิไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ่อขวาลงแล้วก็บันได เสียงมาเสียงใกล้มากๆ
มองหลังมองหลัง
ไปไหนต่ออ่อซ้ายตรงนู้นประตูส้ม
เออ อืม
จึ๊บ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไปเร็ว เปิดเร็ว
Okay, back again.
โอเค back again สิบรอบแล้วห้องเนี้ย
save ก่อน
เดี๋ยวนะ
<laughs> save ก่อน มีห้อง save ไหมเนี่ย
ทำไมได้ยินเสียงเหมือนตึงตึงตึงข้างหลังวะ มึงเลิกตามห้องนี้ได้แล้วเดี๋ยวห้องนี้ระเบิด
นี่
Carlos, I'm in the control room.
โอเค safe zone
Now what?
Nice. Now you gotta plot out a route.
จะมาคุยอยู่ดีๆ
เออ
อืม
Okay, give me a sec.
เอ้ยเปลี่ยนจุด save เปลี่ยนจุด save
All right, where are we headed?
เอ๊ะ puzzle เหรอ
The train is stopped at Redstone Street.
เอาล่ะเราจะไปกัน ที่ไหน
We need to reach Fox Park Station.
เนี่ยมาถามว่าเราโปรแกรมได้ไหม
Super Cop. Consider it.
อาร์ อี ศูนย์หนึ่ง
อาร์ อี คืออะไรวะ
Resident Evil
นี่คือทางที่ไม่ถูกมันบอก
เราต้องไป Fox Park อะ
เดี๋ยวนะมันมีนอกจากอาร์อี
เอฟโอศูนย์สองอะ
ป่ะมันต้องมีนอกจาก อาร์ อี อ่ะ
ก็อาล่าเป็น เอฟ โอ ศูนย์สอง
พี่ไอหรือว่าเป็นสองสองตัวสอนแรกคำว่าไออันแรกคือเป็น redstone
เราไปอาร์อีศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอฟ เอ ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม
อืมเนี่ย
ว่าแต่ทางไปไม่ได้ เป็นสีแดงอ่ะ
เออ
อ๋อต้องมา เอฟ เอ ศูนย์สอง นี่ไง
นี่
แล้วก
เสร็จแล้วก็
็
อาร์ เอศูนย์สาม
อาร์เอ ศูนย์สาม เอส เอ ศูนย์สอง
ไม่แต่ I เออเออได้ได้ S A
เนี่ย อาร์ เอ ศูนย์สาม เอส เอ ศูนย์สอง
แล้ว
ปึ๊บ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  เอสเอศูนย์สอง
แล้วก็ เอสเอ
ปึ๊บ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 
Carlos, it's me.
ปึ๊บ
I finished inputting the subway.
นี่ไง
และพวกนั้นก็ทิ้งเราเลย
Chill, you are amazing.
เออ
จิว you are amazing ชอบอะกลับไปที่
Tough as nails, too. Hurry back to the station.
station
เอาละขากลับเนี่ยปัญหา
โถเสียงวิ่งวิ่งทะลุไปเลย
เฮ้ย ตัวอะไรอะเว้ เห็นไหมล่ะเมื่อกี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เห็น
มันเป็น มันเป็นแบบหัวแบบหัวแยงๆอะ เนี่ย
อุ้ยเหี้ยอ๋อตัวใน
เฮ้ย
trailer นี่หว่า
ตายปะเนี่ย
ตายเหอะขอร้อง
กินไข่กินไข่นี่
เอามันคือลุงที่นอนตรงนี้ตั้งนานนี่หว่าลุงอัปเกรดเชื้อตัวเองว่ะ <laughs> กลับยังไง
ฮัลโหลเว้ย
โอ้โห
ไอ้ข้างบนนั่นอะไรอ่ะ
อุ้ยเอาเก็บหมดเลยว่ะ
โอ๊ย
อุ้ย
เชี่ยมเป็นตัวนี้ โอ้โหแดกหัวกูเข้าไปแล้วแดกหัวกูเข้าไปแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวนะหุ้ย
อุ้ย
โจมตีไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ไงได้ไง
เอาหน้าปิดด้วยดูดู
โกงอ่ะ
ขี้โกง
คิวเลอร์โกงครับ หาเลย
เสียงเพลงไม่ชอบมาพากลวะ เพื่อนเราน่าจะเจอตัวนี้ทั้งทาง
เราอย่าลืมซูเปอร์แมนของเรานะ
<laughs>
เชี่ยแม่งบินได้ โกงที่ไป
เราต้องลงไปกลับไปที่เดิม
อ่าเราต้องวิ่งตรงข้ามไปนู่นเลยขวาสุดเลยฉีกขวาสุดเลย โอเค
ขอเสียง
การต่อสู้ไม่ใช่
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเสียงนี้ เสียงที่เราคุ้นเคยอยู่ทางไหนเออ
อู้ยเย็ดแม่
no fuck you
ตายยาก
โอ้
<laughs>
โอ้ยหลังหัก
ตายยากติดต้นไม้ครับ
เสียงที่เราคุ้นเคย <laughs> เริ่มตรงนี้ด้วย
เราไม่น่าจะได้กลับมาแล้วป่ะเราเดินไปเลยดีกว่า
ทางไหน
พี่เปลี่ยนไปร้านโดนัทแทน
เดี๋ยวโอเค
ไม่ร้านโดนัทมีห้อง save คืออย่างน้อยก็มาเริ่มร้านโดนัทอะแล้วก็เราได้ระเบิดด้วยลูกหนึ่ง เอาไปหยุดเนเมซิสอีกรอบหนึ่ง
ระเบิดแล้วก็ยาเล็ก
เอ้า cutscene เฉย
โอ้ อาคัสซีนเฉย
อ๋อก็คือทำให้ดูว่าอันนี้แปลงร่าง โอ้ย
โอ้ยเหี้ย หลังขา ลง
อุ้ย อุ้ยอะอุ้ยอะไรอะ
ไม่บอยไปเลย
Holy shit เออช่วยต่อยหน่อยหนุ่ม
โอ้ย อุ้ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอยู่
ไม่ใช่กูสิ
ให้กูวางระเบิดก่อนเต้
อะไร อะไร อุ้ย
กูเข้าห้อง save ก่อน กูเข้าห้อง save ก่อน
เงียบ
ว้าย โอ้ย
อุ้ยหนึ่งที หลังแหก
ต่อยเข้าร้านเลยหูแดงเจ็ด
แดงเจี๊ยบ
ขอปาระเบิดหน่อยขอปาระเบิดหน่อย อืม อืม เฮ้ยออกไปดิ เฮ้ยกล่องมาแล้วอะ
ล้ม กล่องอะไรวะ
What the heck
เปิด
มันน่าจะมาเป็นช่วงๆมากกว่าพอเมื่อกี้เราเจอ cutscene ใหม่
โกงจัง โอ้โห กูคืออัปเกรดจะเต็มแล้วเอามาทำไมเก็บเสียงอะ คือไงคือซอมบี้ไม่ตามเสียงหรอ
อันนี้เอาไง
ตัวนี้หลบยากนะเนี่ย อุ้ยมันไม่เห็นเราอ๋อมันตาบอด ตาบอดก็เหี้ยแล้ว
เพื่อเติมแซ่บวัน
อ่า โอ้ อี
เออ
ป้า
หาอยาก
เออ เจ็บแล้ววิ่งช้า อุ้ยรอดไป
ไปไปไปยังมียังมียังไม่หมด
เฮ้ย
ได้หา
เฮ้ย โดนทีเดียวตายเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยดักเยอะจังเลยดักเยอะจังเลย
ได้หา
พอแล้วพอแล้วตัวนี้อีกแล้วอุ้ย
เอ้ย
แอนิเมชันเปลี่ยนพอดีได้เลย
ปีน
ผมอยากรู้ว่าโหมด normal มันมันต่อย กี่ทีแล้วร่วง
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
เอ้าอยู่ดีหายเจ็บเฉย
We back in business?
Yeah, mostly. But we need thirty to forty minutes to finish maintenance.
ก็คือรถไฟยังออกไม่ได้
Nikolai, how are we doing?
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
ทำไมเธอถึง อยู่ที่นี่
She's helping get the trains running again.
เธอทำให้ รถไฟวิ่งได้
That time to start carrying dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
Hey, take it easy.
She'll get you killed.
Sorry about that. Everyone's a little worked up.
บุกถึงนี่ เลยเหรอ
Oh, come on. Not again.
No. It's me he's after.
Hey.
เฮ้ยอะไรอะ
I'll buy you some time.
อะไรอ่ะ
Wait, chill!
<laughs>
อะไรกลับไปสิ
Damn it!
แล้วกูไม่มียา
อ่าไปมา
กูเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังกำลังจะโดนต่อย่
อา
You want stars?
ข้างหลังกำลังจะโดนต่อย เมื่อกี้มันต่อยไม่โดน
ใจหายเลยอยู่ดีๆ
เดี๋ยว
อุ้ย
ต้อย
เดี๋ยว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 
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าลงมาแล้ว
เฮ้ยอย่าบังดิ
เออ
แต่เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรยังยังยัง
โอ้ยโอ้ยปล่อยกูตายเถอะ ปล่อยกูตายเถอะของอยู่ไหนของของของหันซ้ายหันขวา มีของไหมห้องนี้สีแดงแสดงว่ามีของมี item แน่นอนอยู่ไหนอยู่ไหนของของมีถังมีถังแดงมีกระสุนปืนแล้วยังไงยังไงอยู่ไหน
ต้องการยาต้องการยา
เฮ้ยถังแดงถังแดง
อืออุ้ยกอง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  เฮ้ยเกมตลกอ่ะทำไมสู้ทุกครั้งให้กล่องทุกครั้งเลยวะ ผมปืนผมอัปเกรดเต็มผมบอกเลย โอ้ยแสดงว่าไม่มีของดีแล้วใช่ไหมก็เลยให้แค่ลูกซองมา ไป
Now's my chance.
ล้ม
จอดท่า superhero landing ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันสีแดงยังเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสีฟ้าแล้วสีฟ้าแล้วโอเค item แล้ว item ครบแล้ว ไงสายฟาร์ม ไม่ใช่บอกยังหา item อีก
เอาต้องหายาไง
จิวบอกพระเอกไม่จำเป็นเจจะแบกเองเป็นกูกูกิ้งเข้าไปแล้วเมื่อกี้
เอ้ยแต่มันตัวใหญ่มันตามเข้าช่องนี้ไม่ได้
ทั้งๆที่คาร์ลอสมีปืนแบบปืนกลแบบ เอ็ม สิบหก อะไรเงี้ย จิวมีแค่ปืนพกโง่ๆ อ๋อ โอ้นี่ประตูใหญ่เลยประตูแบบใช้ในเรือดำน้ำ กันอยู่หรือไม่เรามาทายกันฮะสิบคะแนนนะครับเกมนี้
Carlos, do you copy?
เพราะว่าน่าจะกันได้แล้วแหละเพราะว่า
Carlos!
cutscene แล้ว
Oh, shit. Oh, I need to find another way out.
จะต้องหาทางทางไปทางอื่น
เมื่อกี้เหมือนกัน
อ๋อเออได้เดี๋ยวเอาห้อง
นี่ไง
save ของดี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  โอ้แผนที่
อ้าวแผน
A map of the area.
ที่
เอาแฉลงเอาแฉลงไหม
อ้าวเราใช้ของครบแล้วนี่ไงอีกระบบหนึ่งที่ชอบก็คือถ้าใช้ครบแล้วมันจะเป็นรูปถังขยะเหมือนแบบ
เลย
คือไม่ได้ใช้แล้วอะไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆไอ้อย่างอันเนี้ย lockpick คือน่าจะใช้ เรายังเรายังเรายังใช้ไม่หมดภาคที่แล้วก็เป็นอันไหนที่แบบไม่มีประโยชน์ต่อเกมแล้วแบบ
ยาว
ใช้ไปแล้วอะไรเงี้ยเราจบ part นี้ไว้แค่นี้ไหม
ขึ้นไปก่อนดิ
ๆพักก่อนไหมให้มัน
<laughs> จบไปก่อน เกมนี้มันไม่มีจุดพักนะไปภาคที่แล้วก็ไม่มีพักก็คือไปเรื่อยๆ
Oh.
ทางที่เร็วที่สุดคือทางฟาร์ม ไม่อะ ไปไม่ได้เหรอ ทางนี้ลงได้นะเนี่ย อ้าว
ไรหนอ
สไลด์
Oh.
ไม่ไม่ได้กะลงอ่ะมันเดิน มาชิดชิดขอบแล้วมันลงเอง
I'm definitely burning those clothes.
ยังไม่ได้ไปตรงนี้เลยเนี่ย นี่กลายเป็นอ้อมแทนเลยปึ๊บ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 
เดินอ้อมเออ
แต่ว่าทางนี้ก็อาจจะมีของดีก็ได้
เนี่ยระเบิด มีอย่างเดียว
เนี่ยเราได้ของตันเนี่ยไม่สิ
ของเคาน์เตอร์นี่ไม่สิทธิ์อ่ะ
ใช่เอาไว้ drop กล่องเนี่ย
เออแม่ง drop จังเลยกล่อง เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ที่
อะไรอะเมื่อกี้ผมดูไม่ชัดเลยไหนพี่หัน
ไม่เห็นเหรอเนี่ย
อุ้ย
เจ็ดแม่
ชัดพอยังอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ปากคุยเนี่ย
ดักหน้าดักหลังเลยอุ้ยอุ้ย
บันไดบันไดบันไดอุ้ยงาม
อุ้ย ทีเดียวตายเลยปะเนี่ย เหี้ย
เอ้ย
เลือดเขียวเพื่ออะไรเอ้าเมื่อกี้ใครพูดนะเผื่อได้ของดี
ที่อะไรเนี่ย
ได้ระเบิดไงแต่ก็ไม่ใช่สู้กับไอ้เหี้ยเนี่ย อุ้ยตัวมันเล่เลย
ผมว่าพักเถอะ แล้ว one shot ด้วยนะดักหน้าดักหลังด้วยเมื่อกี้
กบกับปลา
ทางนี้ล็อกเชื่อพี่ปะ
นั่นไง
เห็นไหม เห็นไหม
อีครับ
But
ตามสูตรไอสัตว์
ไม่เมื่อกี้พี่เก็บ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 ใบนี่ใบ
ฮะ
มีข้อความอ่ะเหมือนมีคำใบ้
อ๋อ electric
ต้องไปหาพลังงาน
Unlocking the new electronic lock
ใหม่
อ๋อต้อง ไปหาแบตเตอรี่มาเพราะมันไม่มีแบตเตอรี่เสียบตัวนั้นตัวแรกที่เจอต้อง
require special made battery
I'm definitely
สู้อ่ะเพราะว่าพอเดินกลับมามันมันเจอ
ระเบิด
มันดักสอง
อีกตัวหนึ่งแล้วมันสู้ไม่ได้
ไปทางไหนอ่ะเริ่มแรกอ่ะ นี่ไง ตัวเหี้ยอะไร
สู้ได้จริงปะเนี่ย
ได้ได้ได้มีการชาร์จอยู่
โอ้ยนั่งนั่งระยะไกลด้วย ตัวเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
เฮ้ย เดินติดอะไรเนี่ย อ้าว
งาม เนี่ยมันมีระเบิดลองระเบิดยัดปากน่าจะอร่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาไปไหนวะน่ะ
อ้าวเชี่ยแล้ว
เดี๋ยวกัน เล่นที่โล่งก่อน
เนี่ยมีบันได
<coughs> เฮ้ย มีบันไดว่ะ ไปแล้ว <laughs>
แสดงว่าเขาไม่ให้สู้ตั้งแต่แรกมา
เอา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 
อ้าวลงไหมอ่ะ
เดินไปโดน
ไม่มันบอกว่า มันสู้ได้มันสู้ได้เพราะว่ามันขึ้นข้อความ
สู้ได้ เกมนี้มันอย่างนี้อยู่แล้วเว้ย
มันบอกว่า
แค่เราจะเลือกสู้หรือเราจะเลือกหนีแค่นั้นเอง แต่ทางข้างบนก็น่าจะตัน ดูจาก ด้านหน้าแล้ว
ก็การแบตเตอรี่
เหมือนเดิม ต้องใช้แบต
Door won't budge.
Come on man มา อืม อืม
หยุด
รีโหลดดิ
โอเคโอเคถือว่าชำนาญ
อืม อืม
อืม
สองนัดเพื่อหยุด
จะตันแล้วนะ จะตันแล้วนะ ทางติดแล้วนะ ทางติดแล้วนะ ถอยไม่ได้แล้วนะ ถอยไม่ได้ โอเค
What the fuck was that?
เออ
ไม่ drop กล่องเลย โถเอ้ย ไม่เก่งเหมือนตัวนั้นเลย drop กล่องให้เรา
<laughs> อะไรวะ
ปลอดภัยหายห่วง
เข้าไปได้ไหม
อาบน้ำดิอาบน้ำ
<laughs> อ่า มีของ เว้ย โอเค ตายแล้ว
เดี๋ยวมันต้องรวมร่างไอ้ปลานี้แน่นอน
<laughs> กลายเป็นอะไรกัน
อ่า คนคนขี่ปลาไง
กลาย <laughs> เกมเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คนขี่กบ เอาเมื่อกี้ยังกลายพันธุ์ได้เลยแฮะ
ที่เนเมซิสมันมันแพร่เชื้อไง ตัวนี้มันเหมือนอะไร น่าจะกบปะ
กบกับปลาผสมกัน
ไหนตัวนึงอะ
อีกนี่อันเดียวไปอีกนิดนึง
ไม่กลัว กลัว กลัวมัน one shot อะมัน one shot ได้ อ๋อเนี่ยเจอ
นี่ไงหอย มันคือกบกับปลาชัดๆอ่ะ
Come on man วิ่ง
อุ้ยหอยหอยหอย ตามนี้เนี่ย อุ้ย
หกนัดนับประมาณแปดนัด เจ็ดนัดตาย เปลืองกันนะ แต่ก็ทำให้เราเดินสะดวก
โผล่ไปอีกตัวปึ๊บ
<laughs> พอแล้ว มาเลยแย่นี่ save โอเค
โอเค
ได้พักแล้วครับ
พัก
ถือว่าฆ่ากบก่อนปิดไลฟ์นะฮะ อะไรอะ Explosive B
กระสุนระเบิดเอ้ยมันเป็นสุน
เอ่อ
น่าจะปืนในนี่มั้ง ปืนอีกแบบนึงอะที่เรายังไม่ได้ ถ้าจะไม่ผิดมั้ง นี่ไง ปืนเนี่ยแหละ
นี่
เออ
เกมแลนเชอร์
เออ
เออ
เอาเก็บไม่ได้ของเต็ม
อัด แจกของช่อง
ก็คือจะมีปืนระเบิด
กระสุน กระสุนระเบิดคือใช้ผง
ใช้ ใช้เอเอสองอันได้ระเบิด
A สองอัน
กระสุนไฟใช้
กระสุนไฟเอ
เอบี
บี
แล้วก็กระสุนพิษใช้
แล้วก็กระสุนพิษ
บี บี
เก็บของก่อน
เก็บกระสุนนั่นแหละปืนนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้อะ
ฆ่าฆ่ากบ
คุณเจอตัวเมื่อกี้คุณยังไม่ใช้อีกเหรอ
ไม่ใช้กระสุนมีแค่นี้เองเนี่ย
เอาไปถึงผงเหรอ
เนี่ยกระสุนมีสองนัดเองช-ช่องก็เปลืองตั้งสองช่อง
เออเปลืองช่องก็เอาพกเก็บไงโอจีเนียส
ควายมันบอกเก็บพอร้อง เขาบอกให้ค่าค่ากบสิบดาว
นึกว่าบอลหันนี่รอบหน้าเราเราลงไปเราเปิดเพลงติ้นติ้นแทนแทนแทน
โอเคก็ถือว่ามาไกลพอสมควรครับกับ
แทน
Resident Evil สาม part แรก ไว้เจอกันใหม่
อืมอืมเดี๋ยวพี่ไอ้
ฮะ
เดี๋ยวก่อนมาไกลพอสมควรผมว่าเราไกลอ่ะ
ไกลไกลคุณดูช่องอื่นเล่นไม่ถึงผมหรอก
ไอ้คุณไลฟ์ยาวไงเราเราตายเยอะอ่ะ
ผมท้าช่องอื่นให้ให้เล่น hard เหมือนผมเลย เอ้าก็ผมท้าช่องอื่นให้เล่น hard เหมือนผมอะ
คนอื่นเขาเล่น
เอ๊
เออ
normal กันช่อง
เอ
NaKaMa เล่น hard เล่น hardcore ด้วย
อ ช่องไหนเล่นเล่น hard เล่น hard แบบแบบตาแรกแบบผมคุณคุณทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ได้เลย ผมจะตามไปดูเอาครั้งแรกนะ
โอเค
ไม่ใช่แบบช่ำจนแบบช่ำ normal แบบช่ำแล้วช่ำอีกแล้วแบบไปเล่น hard one shot อะไรเงี้ยไม่ต้องส่งมาให้ดูนั่นแหละเสียเวลา ไว้เจอกันใหม่กับ live stream หน้าผม บ๊ายบายครับ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร ขาอยู่
เฮ้ย
เอ้ย
มันบินขึ้นไปเหรอ
ปกระโดด